พระพรของพระเจ้าเปรียบประดุจสายน้ำที่ไหลริน ธารพระพรจะนำพระวจนะแห่งความหวังรินไหลสู่ดวงใจท่าน เพียงหมุนคลื่นมาที่ FM 96.75 MHz ณ รายการธารพระพร
ทานพระพร
แล้วท่านจะได้รับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อคิดจากพระวจนะคำของพระเจ้า ในพระธรรมปฐมกาลบทที่6กับบทที่7เรื่องโนอาห์กับลูกของเขา พระธรรมปฐมกาลบทที่6ข้อที่1ถึง3เขียนบันทึกไว้บอกว่า มนุษย์เริ่มทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน และมีบุตรหญิงบุตรชายของพระเจ้าเห็นว่าบุตรหญิงของมนุษย์งามดีก็เลือกและรับไว้เป็นภรรยาพระเจ้าจึงตรัสว่าวิญญาณของเราจะไม่สถิตอยู่ในมนุษย์ตลอดกาล เพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนังอายุของเขาจะไม่เกิน120 ปีพระคัมภีร์ข้อนี้บันทึกไว้บอกว่า มนุษย์ทวีจำนวนมากขึ้นและสุดท้ายก็เกิดความบาปความชั่วเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย แล้ว ใน ข้อที่5บันทึกไว้บอกว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของเขาล้วนแต่เป็นเรื่องร้ายเสมอไปแสดงให้เห็นว่าเมื่อมนุษย์ทวีจำนวนมากขึ้นความชั่วก็ทวีตามจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้นเหล่านั้น ในบทที่7ข้อที่21จึงบันทึกไว้ว่าพระเจ้าให้น้ำมาท่วมโลกและสุดท้ายคนเหล่านั้นก็พินาศในบทที่6ข้อที่8ได้อธิบายถึงครอบครัวของโนอาห์ในที่นี้บอกว่าแต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าแสดงว่าโนอาห์เป็นคนที่ดีเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ได้ชั่วไปตามกระแสสังคมพระเจ้าจึงให้โนอาห์สร้างเรือ ในปฐมกาลบทที่6แล้ว ในบทที่7ข้อที่13พระเจ้าทรงให้น้ำท่วมโลก และในข้อที่13ตรงนี้นะฮะได้บันทึกไว้บอกว่า วันเดียวกันนั้นโนอาห์กับบุตรชื่อเชมฮามและยาเฟต และภรรยาของตนกับบุตรสะใภ้3คนได้พากันเข้าไปในนาวา จากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เรารู้ว่าครอบครัวของโนอาห์ทั้งบุตรชายบุตรสะใภ้ ได้เข้าไปในนาวาหรือในเรือที่พระเจ้าให้สร้างในขณะที่น้ำท่วมโลกนั้น และเมื่อน้ำท่วมโลกคนอื่นพินาศทั้งหมดเสียชีวิตไปทั้งหมดแต่ครอบครัวของโนอาห์รอดทุกคน แล้วในบทที่ 7 ข้อที่ 23 ได้กล่าวรายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์เสียชีวิตไปทั้งหมดก็แสดงให้เห็นว่าครอบครัวของโนอาห์รอดชีวิตในขณะที่คนอื่นพินาศไปทั้งหมด เราได้ข้อคิดอะไรบ้างจากเหตุการณ์ตรงนี้ข้อคิดที่สำคัญที่อยากสรุปให้เราทั้งหลายได้เห็นก็คือ ข้อที่ 1 จำนวนคนเป็นตัวกำหนดระดับความรุนแรงของสังคม เมื่อจำนวนคนมีน้อยทรัพยากรก็จะมีมาก คนก็จะอยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะโอกาสที่จะทำร้ายกันเพราะแย่งชิง ทรัพยากรก็มีน้อยดังนั้นปัญหาความรุนแรงก็มีบ้างแต่ไม่มาก แต่เมื่อจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ทรัพยากรหรือพื้นที่ไม่ได้เพิ่มตามปัญหาความขัดแย้งก็ย่อมจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาและเมื่อจำนวนคนเพิ่มจนถึงขีดขีดหนึ่งระดับความรุนแรงมันก็จะต้องเพิ่มตามอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นทั้งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ยุคเก่าและในยุคปัจจุบันนี้ ข้อที่2ก็คือเราจะพบว่าครอบครัวมีอิทธิพล มากกว่าสังคมความจริงแล้วอิทธิพลที่คนมีต่อกันเราก็มีกับคนที่ใกล้ชิดเราเท่านั้นดังนั้นถ้าในครอบครัว มีความสัมพันธ์ที่ดีอิทธิพลในครอบครัวก็จะมี ความเข้มแข็ง มากกว่าอิทธิพลจากสังคมภายนอก แต่ถ้าครอบครัวไม่เข้มแข็งครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอิทธิพลภายนอกก็อาจจะมากกว่าก็ได้แรงกว่าเข้มแข็งกว่าก็ได้ แต่ในเรื่องนี้เพราะเหตุใดในขณะที่บุคคลภายนอกชั่วไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ลูกของโนอาห์ทุกคนเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังโนอาห์ในขณะที่โนอาห์สร้างเรือเสร็จไม่มีใครเข้าไปในเรือแต่โนอาห์บุตรชายและบุตรสะใภ้ทุกคนเข้าไปเพราะอะไร แสดงว่าโนอาห์เป็นพ่อที่ดี เขามีอิทธิพลต่อลูกของเขา ประการที่3การแก้ปัญหา เราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราจะพบว่าการแก้ปัญหาในครอบครัวง่ายกว่าการแก้ปัญหาของสังคม สังคมข้างนอกเราไม่มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับเขามาก การที่เราจะไปแก้ปัญหาของเขานั้นเป็นเรื่องยาก แต่ คนในครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเข้าใจกันถ้าเราต้องการชี้แจงเหตุผลเราต้องการแก้ปัญหาทุกคนจะเชื่อฟัง จากสัจธรรมความเป็นจริง ที่เป็นข้อคิด3ข้อนี้เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้เพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นข้อที่1จำนวนคนเป็นตัวกำหนดระดับความรุนแรงของสังคมเราจะแก้ปัญหาอย่างไง เราจะป้องกันชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเมืองที่มีคนจำนวนมาก เราก็ต้องดำเนินชีวิตที่ดีระมัดระวังทำมาหากินให้อยู่รอดได้ถ้าเราไม่เอาใจใส่ ในการทำมาหากินในการดำเนินชีวิตให้มีคุณธรรมจริยธรรม เราก็เสี่ยงที่จะต้องขัดแย้งกับคนอื่น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็จะนำไปสู่ความทุกข์ความเครียด และบางครั้งก็นำไปสู่ความตายได้ บางครั้งคนอื่นอาจจะ ขัดแย้งกับเราเรื่องผลประโยชน์ เพราะจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น แต่บางครั้ง เขาอาจจะไม่ได้เป็นเหตุหรอก แต่ตัวเราเป็นเหตุก็ได้ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้ว่าสาเหตุจริงๆมาจากอะไร และเราจะ ป้องกัน เราจะระวังตัวในจุดนั้นอย่างไร ก็จะช่วยให้เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ ป้องกันปัญหาได้ ข้อคิดประการที่2เรื่องอิทธิพลของครอบครัวก็คือ อิทธิพลของครอบครัวสามารถมีความเข้มแข็งเหนือกว่าอิทธิพลของสังคม ถ้าความสัมพันธ์ในครอบครัวดี ดังนั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีเราจำเป็นต้องเอาใจใส่ครอบครัวให้มาก ปกครองครอบครัวให้ดี สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้น ถ้าคนในครอบครัว มีความสัมพันธ์ที่ดี ความสุขในครอบครัวมันก็เพียงพอแล้ว ความสุขข้างนอกได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เพราะว่า ความทุกข์และความสุขที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ส่วนมากเกิดจากความสัมพันธ์มากกว่าอย่างอื่น ความทุกข์ที่เกิดจากการไม่มีอาหารกินนั้นมันน้อยกว่าความทุกข์ที่เกิดจาก การมีปัญหากับคนอื่น ดังนั้นถ้าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิดโดยเฉพาะคนในครอบครัวได้เราก็จะมีความสุขได้ เราทะเลาะกับคนอื่นภายนอกมันก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่มันยังเจ็บปวดไม่เท่าคนในครอบครัวทะเลาะกันปัญหาสังคมแต่เรามันก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่มันยังมากไม่เท่าคนในครอบครัวแตกร้าวกันครอบครัวแตกกระจายอยู่ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นถ้าอยากจะมีความสุขจะอยากจะมีชีวิตที่ดีจำเป็นต้องเอาใจใส่สถาบันครอบครัวให้มากมากกว่าอย่างอื่น และถ้าเอาใจใส่สถาบันครอบครัวได้ปัญหาอื่นก็แก้ไม่ยากอีกแล้ว การป้องกันและการแก้ปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงเมื่อเราแก้ปัญหาของบุคคลภายนอกไม่ได้เราแก้ยากเพราะต่างจิตต่างใจ เราแต่ละคนจำเป็นต้องเอาใจใส่ในการแก้ปัญหาของครอบครัวถ้าแต่ละครอบครัวแก้ปัญหาของตัวเองได้สังคมโดยรวมก็จะดีขึ้น เมื่อสังคมโดยรวมดีขึ้นทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามแต่ถ้าแต่ละคนไม่เอาใจใส่ในการแก้ปัญหาของครอบครัว แก้ปัญหาของคนใกล้ชิดให้ดี ก็ไม่มีใครมาแก้ปัญหาของสังคมได้ ไม่มีกฎหมายฉบับไหนไม่มีผู้นำคนไหนจะมาแก้ปัญหาของสังคมได้เพราะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวมีอิทธิพลเหนือกว่าความสัมพันธ์ในสังคมกับบุคคลในวงกว้าง ในพระธรรมอพยพบทที่20ข้อที่12ได้กล่าวถึงพระบัญญัติข้อที่5ในพระบัญญัติ10ประการบอกว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนนานบนแผ่นดินซึ่งพระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้าพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าให้ลูกหลานเรียนรู้ที่จะให้เกียรติแก่บิดามารดาหรือพ่อแม่ของเขา เพื่อเขาจะได้มีอายุยืนนานอันนี้คือพระบัญญัติข้อที่5และเป็นความจริง พระบัญญัติของพระเจ้าไม่ได้ล้าสมัยไม่ได้เปล่าประโยชน์แต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ถ้าลูกหลานเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพ่อแม่ลูกหลานก็จะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้ พ่อแม่ โดยธรรมชาติจะมีความรักความผูกพันที่ดีกับลูก พ่อแม่ปรารถนาจะให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดี ถ้าลูกหลานเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพ่อแม่พ่อแม่คงไม่สอนลูกหลานเพื่อไปใน หนทางที่นำไปสู่อันตรายนำไปสู่ความพินาศทั้งสิ้น ลูกหลานจะปกป้องจะให้คำแนะนำที่ดีทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าลูกหลานที่อายุยังน้อยยังไม่เป็นผู้ใหญ่เรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพ่อแม่ ก็จะเป็นพระพรกับเขาทำให้เขามีอายุยืนนาน ทำไมจึงมีอายุยืนนานได้เพราะอะไรเพราะว่าเราพบว่าปัจจุบันนี้ ความทุกข์ความตายมากมายของคนหนุ่มสาว ไม่ได้เกิดจาก การติดเชื้อไม่ได้เกิดจากความตาย เพราะสังขารเรี่ยวแรงไม่ไหวแล้วแต่เกิดจากการขาดวินัยเกิดจากการไม่เชื่อฟังพ่อแม่อยากจะใช้ชีวิตตามใจตรงจุดนี้เป็นปัญหาและบางครั้งการที่ลูกหลานไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เราก็อาจจะโทษบอกว่าเขาเหล่านั้นไม่ดี แต่ความจริงบางครั้งก็อาจจะเกิดจากการที่พ่อแม่ไม่ได้ปกครองลูกหลานในทางที่ดี พ่อแม่ให้กำเนิดก็จริงหรอกแต่ปล่อยพอลูกไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ลูกก็ไม่เชื่อฟังลูกก็ใช้ชีวิตตามใจสุดท้ายก็นำทุกข์ความตายมาสู่เขาได้ ดังนั้นจากตัวอย่าง เรื่องโนอาห์กับลูกของเขา ในยุคน้ำท่วมโลก ที่คนทุกคนชั่ว ไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่ประพฤติในทางที่ดีแต่ลูกของโนอาห์ยังเชื่อฟังโนอาห์แล้วเข้าไปอยู่ในเรือและรอดได้ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เราทั้งหลายเห็นว่า ถ้าเราปกครองครอบครัวได้ ทุกอย่างก็จะดี แต่ถ้าเราปกครองครอบครัวไม่ได้ ทุกอย่างก็จะเสีย และถ้าครอบครัวดีแล้ว สิ่งอื่นๆจะไม่มีอิทธิพลเหนือกว่าครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่ยากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในครอบครัวจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะปกป้องตัวเรา ปกป้องครอบครัวของเราให้ความสุขให้ความสำเร็จให้ชีวิตที่ดีแล้วพระบัญญัติข้อที่5ยังกล่าวไว้บอกว่าการที่ลูกหลานเชื่อฟังพ่อแม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่พ่อแม่สร้างอิทธิพลที่ดีให้ลูกหลาน ยังเป็นพระพรให้ลูกหลานมีชีวิตยืนยาวในโลกใบนี้ได้ ดังนั้นวิธีที่จะมีความสุขขอให้เราตระหนักเสมอว่าครอบครัวสำคัญกว่าสังคมเอาใจใส่ครอบครัวให้ดีทุกอย่างก็จะดีตามขอพระเจ้าอวยพรครับ
ถ้าท่านปรารถนาจะรับน้ำแห่งชีวิตเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ที่รายการทานพระพร FM 96.75 MHz 02 735 0081